รักตัวเองรักตัวเองแล้วทีนี้ก็เข้าใจแล้วว่าเราสามารถรักผู้อื่นได้เท่าเทียมกันทุกคนเลยนะครับไม่ว่าจะผิวดำผิวแดงผิวขาวเนี่ยเราสามารถรักได้ทุกคนเลย เพียงแต่ว่า นิยามของความรักเราอาจจะ มองว่า ต้องมีคนอื่น ก่อนมันถึงจะเกิดความรัก อันนี้ไม่ใช่ นะครับผม เมื่อเราเข้าใจแล้วว่าเรานี่แหละเป็นตัวความรัก ทีนี้ใน step ต่อไป มันจะเกิดการที่เราถ้าจะมีใครสักคนเนี่ย นะครับมันต้องเสริมกันไม่ใช่ว่า มีใครเข้ามาแล้วเนี่ยกลับทำให้ความสุขหรือความรักของคุณน่ะมันไม่มีบทบาทหรือมันถดถอยน้อยลงไป มันกลับทำให้คุณเครียดทำให้คุณทุกข์ อันนี้มันยังไม่ใช่ความรักที่แท้จริงนะครับความรักที่แท้จริงอ่ะมันต้องเสริมกัน และมันต้องเป็นหนึ่งเดียวกัน นะครับผมสังเกตไหม คนที่เลิกกัน นะครับคนที่เลิกกันก็ พลังงานของเขาทั้งสองฝ่ายมันไม่แมทกันนะพลังงานของความรักของทั้งสองฝ่ายมันไม่เท่ากัน นะครับมันก็เลยทำให้ไอ้คนนึงรักมากคนนึงรักน้อยไอ้รักมากเนี่ยก็ไปกังวลแล้วว่าโอ้ทำไมฉันให้เธอทุกอย่างทำไมเธอกลับทำกับฉันอย่างงู้นอย่างนี้ นั่นมันก็เลยสุดท้ายก็แยกทางกันไปนะครับ ฉะนั้นแล้ว ความรักผมมองว่ามันเป็นการเสริมสร้างมันเป็นการสร้างอะไรบางอย่างไม่ใช่ว่าเป็นการทำลายนะครับความรักที่แท้จริงมันเป็นการสร้างอะไรบางอย่างไม่ใช่การทำลาย ก็พ่อแม่เนี่ย ก็ช่วยกันเสริมสร้างเราขึ้นมาเนาะ <laughs> เห็นไหมความรักมันเป็นการเสริมสร้างไม่ใช่การทำลายนะครับ